ไอ,ไอ้เ<อ><ห>นี้ยคิดจะกระโดด<อ>มามากำลังไม่อนุญาตอยู่ก็ไม่อนุญาตอยู่ดีอ่ะไ,ออะไรคือนิวตันไม่เกี่ยวเลยเก,ก,ก่งเรื่องอะไรเล่าอยู่ที่ว่าอ,อ๋อไม่เลืใจอ่ะ <laughs> ลองไปถามพี่เขาดินปดิถามพี่เมาค้าอยู่เหรอนี่ไงเขาเดินมาเนี่ยไปมาถามเขาไหนอ่ะเขาบอกว่าจะเดินไปเดินมาเรี่ยงพี่เ้าทอยู่ตรงนี้เราข้างหลังวขาไหอ่ะเดินไป่อยเออดิไม่ถามอ่ะอะไรนะพี่ไอถามเขาก่อนอันนี้สารน้ำมูนบอกน้องคะขอโทษนะคะที่นี่มีที่แช่น้ำอุ่นไหมคะอ๋อไม่มีอ่ะดิไม่มีอ๋อมีเท่านี้นะคะขอาท่าน ขอบคุณค่ะอะไรเหรอครับให้ตัวอีกด้านนี้นะคะไม่มีน้ำอุ่นนะครับมีเท่าที่เห็นแค่น,นี้เองยโดยตรงไหนครับโดดรอบหังหวงอ๋อไม่ออตโต้เขาเข้าใจผิดเขานึกว่าออดี้จะให้ออตโต้ถือเสร็จแล้วออดี้จะผลักออตโต้ลงออตโต้ก็เลยจัดการซะก่อนออตโต้มั่วโอ,อ้มันก็โม่ตอนเช้าวะฮะตอนเช้าคืออะไรมันจะกวนผี